งอนนี้ยกตำนักเจ้าฟ้ายิ่งมิงสามอนเธอเป็นบุตรจาปราณกร ปัญจาสิงโกนราชัย นี่ไอเดือนนายลังนองนั้นยังจำได้มาแต่งงานกับใจนารงชาย แต่ความสุขไม่มีตีไหน ยามค่ำคืนพี่ก้ามารวมตำนักในมาเตตองร่างกายยัง มันร้อนรนตุกราตรี ฮือคิดเท้าคิดยังไม่ตก งอนนี้ผมดกอย่าต้องคิด คิดเท้าคิดยังไม่ตกผมดกต้องคิดเพราะว่าในชีวิต ได้รับแต่ความมองสี งาเดือนในลังโรยจังได้ถ้ามีความสุขเทวีไม่ทั้งนกเลยใน พอยามกำคืนพี่ข้ามารวมตำนักเตะตองนองลา แทบจะทนเสียไม่ไหว มันร้อนรนขึ้นมาเป็นไฟ ใจไทยนี้คุณร้อนรน พี่คิดจะทำแต่มันทำไม่ได้ร้อนเป็นไฟไม้ ไปทุกอย่างอน หรือว่าเทวดานั่นแหละฉันเบื้องบน มาแกล้งเราสองคน หรืออย่างไร พี่คิดจะทำแต่มันทำไม่ได้ไปแตะต้องร่างกาย ร้อนทนไม่ไหว ก้าไปแตะต้องร่างกายไม่ ร้อนเป็นท่านคอยขึ้นทุกราตรี พี่เป็นลูกผู้ชายก็บอกนายอดสนิท นี่น้องจะต้องคิด เป็นภรรยาสามีผีเป็นพ่อนอกบอกง่ายรู้ดีเพราะภายในเทวี พี่นั้นห้าไม้ถึงภายใน แต่ว่าเมื่อคืนนาทีพานพระสยมผัวยาน จากที่จองตะวันใหญ่ ได้มาก้าวควันบอกกับยอดใหญ่ที่เมืองชานชัยยังมีดวงจินดา ไปเถิดพี่เมืองเวสาวงก็ยังมีที่เด็ดในบ่อเพชรน้องปราตานา ข้างในมีดวงจินดา พี่ไปนำมารวมตำหนักใน นี่พี่ไปนำมา ก็รวมตำหนักในโอวันนี้พี่ต้องพระ งดจากเก็บปราสาท เออนี่พี่ชัยนรงค์เอานี่ทำไมเจ้าฟ้าหญิง ประเทียงทอง คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ห้าเดือนเราราชาภิเษกสมรสเป็นคู่ผัวตัวเมียถูกต้องตามกฎหมาย แต่ยามค่ำคืนคุณก็มาร่วมตำหนักมาแตะต้องผู้วรากายเจ้าฟ้าหญิงประเทียงทองผู้ที่เป็นภรรยาและผลสุดท้ายมันร้อนเป็นไฟทุกค่ำคืนห้าเดือนที่ผ่านมาคุณไม่ทำให้ฉันได้มีความสุขในความเป็นผัวเมียภายนอกภายในไม่เคยล่วงเกินแม้กราบถวายบังคมค่ะ เจ้าฟ้าหญิงประเทียงทองทำไมจะพี่จะมาม อย่าลืมว่ากลางคืนยันนี่นางสนมตอนน้องควาวอยู่หน้าตำหนักเจ้าฟ้าหญิง พอฐานคุณซึกใจนะรงข้าวมารวมตำหนัก พอเตต้องพระวรากายแล้วมันโรนพลำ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  บางคืนฉันต้องหาบน้ำมารถ รุมเป็นอย่างไรข้านี้ฉันคิดเลวๆ มันกังวลใจเมื่อกันไงพี่พูดความจริงว่าพี่คิดจะทำทุกคำคืนแต่มันทำไม่ได้ เหมือนกับพระผู้เป็นเจ้ากลั่นแกล้งไปแต่ตอนพระวรากายเธอนี่มันร้อนเป็นถ่านไฟทุกค่ำคืน นี่มันน่าคิดอยู่เหมือนกัน ห้าเดือนแล้วไม่เคยทำให้เธอได้มีความสุขทั้งภายนอกภายในพี่เป็นแต่ผัวเธอก็เพียงชื่อ เรียกง่ายๆก็คือพี่นี่ผัวนอก เออน่าแปลกเมื่อกันนะจอยนะ อย่างไรก็ว่าน่าแปลก แปลผันนะอ่า มึงอย่าลืมเลย คนเราเกิดเป็นผู้ชายนี่ไอ้โชย ลืมพาเข้ามาตั้งอยู่ตรงไหนไม่เป็นเลย ลืมว่าห่อยาตั้งตรงไหนไม่เป็นเลย อย่างนี้แต่ลืมทำลูกนี่กูร่านหน้ามืดมากัน ลืมทำรู้พันนะอ้าวนี่ห้าเดือนแล้ววะ ไม่เคยได้ล่วงเกินเจ้าฟ้าหญิงเลยทางภายนอกภายใน เล่มหน้าคิดไม่แล้วโย ก่อนนั้นเขาเรียกว่าแกทำไม่ได้มันร้อน พอเตะต้องพระวรากายเจ้าฟ้าหญิงมันร้อนเป็นคอยอ้าวก็นั้นแหละโชยเอ้ย พ่อเมียทุกคนเล่มจำไว้เถิด พอแต่งงานเสร็จมาต้องรอถึงห้าเดือนไหม อย่างไรใจพ่อมเริ่มนึกตั้งแต่พอวันแต่งงานลูก ใจพ่อนึกตั้งแต่วันแต่งงานพันนะ พอตอนเช้าแค่มามาเล่นงานแต่งใช่ไหม มารดน้ำสังมังลังน้ำโพนมังแต่นี่ใจพ่อมเริ่มนึกแล้วล่ะ ใจพ่อนึกพันนะให้มืดก็จ้ะ ให้มืดก็จ้ะ แล้ววันแต่งงานก็จำเว้นอย่างไรไม่มือถูกจะด้วย ว่าจำบ่แท้ๆ กูสมัยนู้กูเคยมีเมียแล้ว มึงนี่เคยมีเมียเออ พอดีพอกูได้เมียเสร็จพอดีวันนั้นเลย วัดข้างบ้านกูนะ มีงานวัด มีงานวัดเอองานวัดประจำปีใช่ไหม กูก็พาเมียมาเที่ยวงานวัด พอดีก็มาเล่นนั่งชายกลางแปลง ทีหลังนั่งชายมันลือเราเราตีสามอะ กูสองคนพอตีสามกูเดินกลับบ้าน เมียเดินอยู่ข้างหน้ากูเดินอยู่ข้างหลัง คอยชายบอกนะกูซองถ่ายเมียไอ้โชยอยู่ ว่าถ่ายเมียอยากหิวไว้กูพัว พัว พัว พออยากหิวผัดนั้นเสร็จกูท้องไว้ในใจเลยท้องยังเลยป่านี้ยังทัน ป่านี้ยังทัน เนี่ยยังทันแล้วอ้าวก็พอตีสามเองฮะ ไม่ทันแจ้งฮะ ป่านนี้ยังทันเออกูเดินท้องไปเลย พักเดียวเมียกูขึ้นหัวกับพาน ดดคอพานดดคอพานเออวัดเสียงเฮ้ยพลัด เมียว่าป่านนั้นเออพอกูได้เย็นเช้านักกูสัตว์ควายชักกูโดดท่วมลง ในคลอง ไม่รู้มึงเอ้ยว่าบดบุยบดบุยอยู่ในคลอง กูปล้ำงมผักงาบนั่นเออ ถึงสมัยนั้นกูเป็นกำนันอยู่กันนี่ พอดีเจ็ดโมงเช้าพอโลกมาบิณฑบาตแล้ว มาถึงโง่คอแกหัวพานแกถามกูนั่นงมหาอะไรและโยมกำนัน ว่าเร่นี่คอเมียพลัดได้พลูก มางมหาอยู่เลย ถึงพอล่วงก้มใจได้เย็นนี่กูอยู่ในน้ำในน้ำเออว่าน้ำเค็มคอเคยจะพูดออกอีกคนนะ ที่ลังกูตัดที่จะกูทำภาษาเบย ให้พอล่วงเลย ทำภาษาเบยพันนะกูเอามือข้างนึงทำเป็นวงอะ ตึงอีกข้างกูเอานิ้วชี้แยงในวงโอ้ยนี่เขาเมียพลัดเด็บลูก นี่เขาเมียพลัด พ้นสุดท้ายพอล่วงนึกว่าแว่นเมียกูพลัดเล่าเล่มเป็นนะ นึกว่าแว่นเมียพลัดเออ โอ้พลัดไม่ได้เลยกำนั้นของราคาแพงอ่ะ ถ้าพนันอัตมาด้วย ถอดบาตังไว้โคพานถอดโวน ยังแต่กับบ้องโดดท่วมแล้วก็โอ้ ยว่าหัวชนกันในคลองเลยนะบุดบุยบุดบุยบุดบุย น่าเจ็ดโมงครึ่งทีหลังเมียมาโง่คอหัวพานนะ เมียมาเล่าเออนั่นงมหาอะไรละไปลูกตั้งแต่เช้ามืด ไม่พบทีเยอะ ว่าเร่กูหาอยู่เร่เดี๋ยวมาไม่ทีเยอะไม่ได้ นั่นเออ เมียก็ว่าฮึมาได้พลัดไม่ฉันพลังดนนี่ยังอยู่เน่ ว่าพอล่วงเดินไปนาง่ายเลย หันมาอยากหิวให้กูที่ทำแม่กับนั่นไม่น่าเล่นชานเลย พอล่วงว่าเออ นี่แหละมันน่าคิดนะโย ทั่วเมียนี่มึงเชื่อกูทำไมต้องรอถึงห้าเดือนนั่นเออ ถึงนี้คนซึกลูกแกก็ไม่มี ไม่มีลูกชายคนเราถ้าผัวเมียอยู่กันมีลูกกันรีไอ้ผันนั้นแหละไม่มีความสุข ไม่มีความสุขอย่างนี้อ้าวลูกนี่เขาเรียกว่ากอข้อคอพ่อกับแม่มัน กอข้อคอนี่พันนี้กลางขวางคอเลยแหละ แล้วลุมกลางขวางคอพันน้อยอ่ะ มึงอย่าลืมสมัยนั้นกูทีไปทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่ภาคอีสาน กูไปที่สองเดือนสามเดือนกลับมาหน พอกลับมาถึงกูว่าแม่นอนกับเมียให้บายใจที่โว้ยกลางวันนักบ้ากลางคืนเนี่ยบายอื่นเถิด พอกูทำท่าจะนอนกับเมียกลางคืนโจยอย่างนี้ลูกกูไม่รับทูจะเล่าเลยเป็น ไม่รับทูเออว่านอนตาเจงมันก็คอยหน้ารถ ว่าเฮ้ยลูกเอ้ยนี่รับจะฉันลูกเอาชาไปโรงเรียน แล้วลุงว่าอย่างนี้ต่อบ้านนี้ไปเทอมแล้วนะพ่อว่ามันไปนะ นั่นเออไม่จำรู้ใจพ่อมันนะ จอดพอรมานพ่อมันยากไร คืนเรบเล่าพึด พอรุ่งขึ้นกูวางแผนแล้วกูลงทุนสองร้อย ลงทุนสองร้อยเออ กูให้ตังค์ลูกว่าไป ไปลาดไปถือก๋วยเตี๋ยวมากินลูก ว่าที่นี่แล้วพอกินไอ้มันได้รับแน่แล้ว ลูกไปแค่ลาดกูว่ากว่าจะเดินกลับก็ กูกับเมียพอได้บายใจอะนั่นเออ พอกูให้ตังไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินที่ร้านแทนที่มันจะยัดที่ร้านอย่างนั้นซื้อใส่ถุงมาเล่าเลยเปรต ซื้อใส่ถุงเออ พอมาถึงทำท่าจะเข้าบ้านกูพอดีเห็นบ้านกูกำลังเทือนอยู่เลย ลูกกูห่วมดีอยู่อย่างนี้เขียนป้ายติดไว้หน้าบ้านตัวโตๆเลย เขียนติดไว้อย่างไรอยู่เครื่องจักรกำลังทำงานน่ะ เล่นไปนะ เครื่องจักรกำลังทำงานเออเคยอ่านข่าวแค่ไปแล้วหัวขาดไปเลย มาได้ไหมนั่นเออ ถึงว่าโอ้พอเห็นพันนั้นกูว่าโอ้กูนึกถึงกูเว้ยชายชาติวิ่งกำพอ วิ่งกำพอมึงพันแน่ สมัยนู้พอกูเล่แกไปทำงานสมัยฟังพม่า ไปทำไม้มีช้างอะ พ้นสุดท้ายก็ ไปบางทีปีครึ่งปีกลับมาหนหนึ่งนาน กลางคืนทำท่าจะนอนก็แม่กูเล่กูตาแจ้งมันรู้ด้วยเลย ว่าพ่อไปอยู่ควางพม่านี่มันควางไทยมันละพ่อ ทำไมนี่บายดีมันละพ่อพ่อว่าเฮ้ยรับเลยเถอะลูกเอ้ยโนพี่ตัวเท่าแห่มันละลูก พี่ตัวเท่าแห่นะพันนะกูมาเคยเห็นไหม พอกันล้อพันนั้นเนี่ย โน่รับเลยเถอะลูกโน่พี่โรงข้างบ้านเสียงขูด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 รับลูก พี่ได้ร้องขูดขูดแล้วอ้าวนกขูดร้องอยู่ข้างเรือนกูเนี่ย พอกูหกอะ ถึงกูเด็กๆกูกลัวนี่โช ว่าพาผวยพื้นนะกูห่มตั้งแต่ตีนถึงหัวเม็ด พอกูเปิดผ้าโผยมาแล้วอย่างไร พอกูนี่กลัวพี่ว่ากลัวเรา แล้วมึงรู้อย่างไรพอมึงกลัวพี่ว่ามึงละอ้าวพอกูเปิดผ้าโผยมาแล้วมันนั้นพอกูขึ้นไปอบอยู่บนแม่กูแล้วละเอา ขึ้นอบบนแม่มึง แล้วแม่กูนี่กลัวพี่ว่าพอกูเล่าอย่างไรเรื่องแม่กูนอนครางเรื่องอ้าย จัดโซ่ ผู้ส่องส่องจริงนี่ นี่แหละเพราะว่าเมียกูทีก้อนทีหนึ่งแล้วทำไมกูแต่งงานแต่งงานเออ ได้นัดเราเรากับ สามวันพอดีผู้ย่อยเลยส่งกูไปอบรมอพปร นั่นเออกูไปสองอาทิตย์อบรมที่กรุงเทพ พอว่ากูกลับบ้านมาถึงเสร็จก็พอดีวันนั้นเมียกูนั่งนั่งรอจ้าอยู่กับพ่อตาหน้าบ้าน นั่นเออกูแต่งเครื่องแบบมาถึงกูเดินขึ้นบ้านเลย รอครึ่งชั่วโมงเมียก็ไม่ตามมาง่าย ว่าแม่นี่ตะกูเรียตรงตรงพ่อตานั่งอยู่กันก็น่าเกลียด ทำพันน้อยเสียทีวันนี้กันน้อง นี่พาเข้ามาพี่ล่วงอยู่ตรงไหนล่ะนก กูก้าวว่าเมียมาเอาให้แล้วขวัดเลยฮะ วางแผนวางแผนนะ พอตานั่งอยู่กูจะเรียกตรงตรงพื้นแล้ว แทนที่เมียกูจะมายิบหาโยอย่างนี้แควนอยู่ที่ลาวนะพี่ลูกมัน มันจะรู้ใจพ่อมันนะ ที่ลังรอบซ่องกูเรียกลาวแล้วกูนก นี่แปลงสีควันอยู่ตรงไหนละนกมาหากูทีเลย ว่าที่นี่มาเอาให้แน่ พ้นสุดท้ายอยู่ในห้องน้ำข้างใจคว้านนะพี่ลูกมา ว่าโอ้น่าไอ้สัตว์แน่ ไม่รู้ภาษาเน่ที่นี่พอตานั่งควางแกควางทูเลย พอตามึงควางทูเออแกรู้ว่ากูต้องการพันไหนอะ แกว่ากันหน่อยไปขึ้นไปเอาไว้มันที่เราไป รุมรำบาเรา พอเมียขึ้นมาบนบ้านกูจับคอมือเตะ กูเวทขึ้นเตียงนะจอย ไม่ทันทอดเครื่องแบบอพปรอย่างไรพอดีพอตานั่งหน้าบ้านมีม้าสองตัว โย่รอยวันพันปีไม่เคยมา พอกูทำท่าจะนอนกับเมียอย่างไรว่ามาขึ้นต่อหน้าพอตากูยัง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  พอตากูเห็นทีนั่นก็ถูดมาเลย ถูดยังไงใช่ ใช่ แม่มานี่ไม่ภาษา มาทำเทียงเทียงแม่มึงไปอบรมอพปรก็เข้ากันนะ แล้วมาในอบรมอพปรละก็แกตั้งใจด่ามาแท้กูฮะเลยฟังโทษดอก โอ้นั่นเออ เลยจะมาเว้นแท้แท้เมียกูนี่กูเหนื่อยมันนะโชย แล้วมึงเหนื่อยไรกับเมียมึงเล่าอ้าว เมียกูนี่ไม่เหมือนเมียชาวบ้านเว้ย ไม่เหมือนยังเลยอ้าว เรื่องอื่นไม่รู้นะโชยเออถ้าเรื่องห้าตังนี่เมียกูห้าเก่ง เมียมึงห้าตังเก่งเออ ดีและเมียห้าตังเก่ง ได้มีตังเข้าบ้านไล่ทางได้พอกระจุนเจื้อครอบครัว ตังเข้าบ้านไล่ทางถ้ามันห้าตังเข้าบ้านนะมันดีนั่นแหละ แล้วมาตังเก่งพันนะมาตามเจ้ากูรอต้องไม่มาหาพบหมด จริงๆเลย เหมือนกับมีพี่กระสิบนั้น เมียมึงอือ ป้าไปโซ่ไว้ใน ป้องกาแควก็มเลือเอาเปิดเอาเนี่ย ป้าไปยกไปใต้ด่านเที่ยงก็ ยกเอาเนี่ย ว่าแม่ทำพันให้โซ่ต่างเมียยายเมียห้าพบสักทีกูตัดสินใจอะอย่างนี้กูโทรมาคนนี้เลย และมึงโทรมาแค่ทานพ่ออ้อวิชิต โอ้ยก็ทานพ่ออ้อวิชิต ทานพ่ออ้อวิชิตเออนามสกุลเลยวิเชียรนะ วิเชียรเออ และทานพ่ออ้อวิชิตนี่แกน่ารักนะน่ารักเออ ตั้งแต่นั่งตะลุงมาวันเย็นตอนรับขับสู้อย่างดีเลยคอยจะทานพ่ออ้อวิชิตนี่เลย กระทิงแดงมังคาราบาวมังกาแควมังงู ไม่ต้องพูดถึงเลย ส่งไม้แต่มดนี่จะตีสิบเมียนสักขวดทีเอาครับ แล้วกัน มึงจะไปข้อเขาได้อืมกูพูดดอยลอยดอก เลยตะกี้ให้จริงแล้วให้จริงก็กูกินจริงมากันเออ เอกล้าให้ก็กูกล้ากินเลยโอ้นั่นอือ แล้วมึงโทรมายังเลยกูโทรมาเลยกูว่าฮัลโหลครับ ท่านพ่ออ้อวิเชษ นี่ผมจะเอาตังค์สอเมียนี่สอตรงไหนดีละครับ อย่าให้เมียมันห้าพบ แล้วท่านพ่ออ้อวิจิตว่ายังไงพาไปสอในรังแม่ไก่ควักตันเน่ สอน้อยก็รังแม่ไก่ควัก แกว่าไก่ลำควักเคยเคยหันข้าวแค่มันละ ว่ามาโกงนะไม่ข้าวทาดิตาบอดด้วย ว่าสามพันไอ้เฉยพับย่างดีพาไปเนียดไว้ใต้รังแม่ไก่ควัก บ้านกูเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่ เมียกูกวาดขี้ยาตรงไหนไม่กวาด อย่างไร พอกูพาตั้งไปโชใต้ยังแม่ก้อยควักโนเสือไปกวาดคอก้อยลาวเล่มเป็นนะ กวาดคอก้อยเออ และก้อยนั่งก็จำเว้นนะ ว่านอนก็ค่อยหนังไม่มีลุก พอเมียกูข้าไปกวาดขี้ยาอย่างไรว่ายกขึ้นขี้รังเร่งเร่ง เร่งเร่ง เร่งเร่ง กูนั่งเล่อยู่ชายครัวกูว่าเดียวและเดียวและเดียวและ ว่ากูพูดไม่ทันขาดคำโจ อย่างไรว่ามันได้ตั้งสามพันลงต้นหน้าเมียกูดังเปรี้ย นั่นอู้ พอเมียกูเห็นตั้งสามพันสัตว์ไม่กวาดเสร็จโหเลย โหอย่างไรเว้อไก่นำโช แม่เอ้ยเลี้ยงไก่นี่ดีว่าให้ไอ้สัตว์นี่หยาด โนอุตสาหะตั้งกูใจว่าจะเช้าเช้าสามพัน แล้วมึงมาบ่ไม่ละก็ตั้งสามพันนะขอมึงถ้าบ่รับรอง อย่างไรว่ามันด่าค่อยๆตายโคมหมดแล้วเอาเลย เพราะตายโคมแล้วนำลายลงไปทู่เลยเลย โอ้วิธีเรนนี่ไม่ได้พ้นเว้ย ตัดสินใจ โทรมาคนที่สองแล้ว แล้วคนที่สองมึงโทรมาใครอะนี่ท่านรองสุภชัยนี่ ท่านรองสุภชัยนี่เออ โทรมาถึงก็ท่านรองสุภชัยครับ นี่ผมจะเอาตังค์สอบเมียตรงน้อยเออ อย่าให้มีห้าพบแล้วครับ นี่ท่านพ่ออวิชิตบอกแล้วไม่ได้พ้น แล้วท่านรองสุภชัยว่าพันแน่ ให้พาไปโซในลำกลองปืนไงวะ ลำกลองปืนเออแต่ว่าผู้ยิ่งกับปืนนิ่มกลัวนะเขายานเขาเค็มกี่คนไหม ว่างวดนั้นกูขายปาล์มมาได้หกพันจอ กูมวนย่างดีมัดไส้ย่างได้เท่าหลายก้อยอะ แย่งในลำกลองปืน อยู่ได้นานสักสองอาทิตย์กูลืมเลยที่นั้นทางไว้น้อย กูก็เตรียมลำรถน้ำเรียนมั่งใส่ปุ้ยปาล์มมั่ง พอดีคืนนั้นกูนอนนอนนาตีสิบสองเที่ยงคืน อย่างไรโอ้เสียงวัดข้างบ้านกูพอล่วงตีขังเบงถึงถึงจะถึงถึงเบงถึงถึงจะถึงถึงเบง ปันนี้ที่นี่ว่าขี้เย้ยขายขาด ว่าไปฟรีลูกตีบุกหมด ท่านผู้ใหญ่แว้งยกขึ้นกลางดึกยิงปืนเสียงดังปุ้งนอ นั่นเออ ท่านพ่ออ้อวิชิตแกยกขึ้นกลางดึกยิงปืนเสียงดังโป้งนอ ว่าไม่ยังให้มายิงปืนกลางดึกกันแล้วโว้ย กูเปิดหน้าต่างมาเล่พ้นสุดท้ายราหูอมจันทร์เลยจริงๆเลย ขันเดินค่ายนั่นเออราหูอมจันทร์นะ ว่าโอ้นานอมไปกันนัดพึด โอ้ตีปู ท่านพ่ออ้อวิชิตยิงปืนนะแกช่วยจันโอ้ตีผู้ใหญ่แว้งยิงปืนนะก็ช่วยจันกูพันโทเคจะโยเรื่องอะไรใช่ไหม ใบลูสองยาวมาปากกล้วยยอด ว่างางนกนัดเดียวว่าเสียงดังปึ้ง พ้นสุดท้ายหกพันไม่ทอนกูสะบาดเลยเป็นนะ ไม่ทอนสะบาดเออออติดเป็นคอยเล็บเล็มเล็มเล็ม มีว่าจัดไอ้พวกเปรต กูเกิดมาไม่เคยเห็นเคยยิงกระตั้งหกพันไอ้สัตว์ ผมด่าตั้งแต่กลางดึกจนแจ้งเลยแม่มึงเออ เลยป้ามันแรงไอ้โชยุด่ากูนี่จริงๆเลยไม่ใช่มันด่าทำด่านะแล้วมันด่าพันเนี่ยด่าตามเพจโรงพยาบาลสั่งฮะ ด่าตามเพจโรงพยาบาลสั่งนี่ด่าพันเนี่ยเช้า เที่ยงเย็นก่อนนอนก่อนอาหารหลังอาหารและอย่าลืมดื่มน้ำตามมากๆนะคะเอา เรียบปลื้มดื่มน้ำตามมากๆแล้วอ้าวก็ด่ากูคอแห้งหมดแล้ววะ วันหน้าบ้านกูมี ลูม่วงเบาต้นลูม่วงเบาอยู่สองต้นอย่างนี้ว่ามันด่าลูม่วงรวงทางต้นเล่มเป็นนะ น้ำด่าปลื้อลูม่วงรวงทางต้นแล้วไม่ใช่มันด่าเปล่านี่ขึ้นไปเฮิมอยู่กันแล้ว หึมว่าหึมตั้งแต่เช้า เว้ยแท้ๆ เอาละวันนี้พี่ตัดสินใจ ต้องเดินทางจากแคว้นนครหลวงปัญจสิงขรพร้อมด้วยพันโทช้อยพันโทเคนออกเสหาผู้คนที่มีวิชายอด เดินทางบุกไปที่เมืองยักษ์เอาดวงจินดากลับมาร่วมตำหนัก กับน้องประเทียงทอง เงินทองคุณจะใช้จ่ายกี่บาทเมียไม่ว่า แต่ความเป็นหนุ่มอย่าไปทุ่มเทกับสาวใด จะต้องเป็นของประเทียงทองเพียงคนเดียวนะจ๊ะพี่รับปากเจ้าฟ้าหญิงประเทียงทอง งอกก่อนที่ปีจะจากเลย งองั้นเลยในตอนนี้ ก่อนปีจากไกลนั่นแหละในตอนนี้ ยกมือไหว้ภูมิศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ในโลกใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่โลกนี้รวยทั้งใกล้ทั้งไกลน้องเชิญให้มา มาช่วยคุ้มครองปกป้องกันกายใจนรงชัย ต้องปราบจากเกตประมาณ สีผ้าผู้คนนะที่มีวิชาบุกไปเมืองมาลา ตามคำข้อร้องยอดใหญ่ เสียเงินเสียทองนะมากองเท้าหัวไม่ยอมเสียผัว เรื่องนี้ง่ายสาวไหน โบกมือบายบายชายต้องลากเลย ชวนต้องข้าไทยออกหน้าผานา เนตรซ่องมองคนรัก เนตรซ่องน้องมองคนรักนั้นมานี่บุญนัก อยากคิดให้มากราชา ผัวจากเวียงวังทำใจการดาไม่นานไม่ช้าผัวต้องลบที่วังใน เราเป็นผู้หญิงมันพาข้าวสะอาดใครเอาน้ำมึกมาวาดถึงสักออกจะออกได้ที่ไหน ชวนจำมัมพีพัดร่างกาไม่ สามไว้ก้าวในพลักปลา ตัดยอย่อลาเจ้าอาณาจักรตอนนี้บากพัก พร้อมด้วยต้องเสนาสืบผ้าคนไปเมืองมาราเอาดวงจินดามารวมตำนักใน สิบห้าคนที่มีวิชา ตามที่ปรารถนา วันหน้าเมียเราได้ทุกใจ พ้นจากเขตราชวัง ตั้งหน้าไปสีพระผู้ที่มีน้ำใจ งอไปเมืองมัน งอไปเมืองมันแล้วสีพระคนมีน้ำใจ งอควันเลิกไปเมืองมัน